ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า
ครับ
SHICHI Japanese Restaurant
อืมออกเสียง
ครับ
เขา
ไม่ค่อยให้เกียรติเขาเลยอะครับจริงๆมันต้องแบบ
ทำไมครับ
accent อีกเนี่ย SHICHI Japanese Restaurant
โอ้โห
ใครก็ได้เอาลิ้นเอาลิ้นตะคนนี้ไปทิ้งนี่
ลิ้นลิ้นวัวยังกินได้นะลิ้นนี่นี่ต้องเอาไปทิ้งอย่างเดียวเลยนะเอาไปทิ้งอย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะว่าชิชิมันเป็น
ใช่ฮะ
Japanese Restaurant นะครับเมนูที่จะมาสอนในวันนี้ชื่อว่า SHICHI Roll ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะความตั้งใจของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งมีความตั้งใจและรักในอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ ต่อสู้มาเองนะฮะหมายความว่าต่อสู้มาเองจากจากไม่รู้อะไรเลยแต่มันแค่รักแล้วก็ชอบแล้วก็เฮ้ยถ้าเราแค่รักแล้วเราชอบเฉยๆไม่พอนะ
ครับ
เราต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นอีกมากมายหลายหลากจึงจะได้ร้านอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำได้สำเร็จจริงแล้วไม่ได้มีสาขาเดียวซะด้วยไอ้ความสำเร็จเข้าไปไปมาๆตอนนี้มีอยู่ประมาณ
ครับ
ห้าสาขา
ห้าสาขา
ห้าห้าสาขาแล้ว
แล้วก็มีแตกแบรนด์อีกโอ้โห
เก่งจริงๆฮะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณประพลทีชาญชนะโยธินจากร้าน
สนุก
SHICHI Japanese Restaurant ครับ
พี่อาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาร์ตยืนตรงนี้ลูกอ่ะ
ครับผม
ทำไมเราชอบอาหารญี่ปุ่น
คือตั้งแต่ต้นเนี่ย เราหุ้นส่วนกันชอบเดินทางไปกินอาหารที่ญี่ปุ่น
อืม
จนไปได้วัตถุดิบ
ไอ้หุ้นส่วนนี้หนึ่งในหุ้นส่วนนี้มีมาวินด้วยนะท่านผู้ชมครับ
จาก
<laughs> มาวินซึ่งตอนนี้งานการมันไม่ทำแล้วนะครับ
เอาเขาทำอะไรอยู่อะครับตอนนี้
เลี้ยงลูกอย่างเดียวครับ ตอนนี้เลี้ยงลูกอย่างเดียวนะเห่อไหมมาวินเห่อลูกไหม
ก็เพิ่งออกก็ต้องเห่อหน่อยครับ
นะนะเพิ่งออกนะฮะเออนะสมมติจะออกมาสักสามสี่คนแล้วก็อาจจะไม่เห่อแล้ว
ใช่ครับ <laughs> ก็ยังน่าจะ
แล้วเราเรากี่คนละ
ผมคนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวเราเห่อไหมตอนแรกอ่ะ
เออเมียเมียคนเดียวด้วยครับ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามเรื่อง
อ๋อ
โอเคโอเค
นี้ ไม่ได้ถามเรื่องนี้
ถามเรื่องลูกว่าเห่อลูกว่าบอกเมียคนเดียว
ก็ก็ก็บอกก่อนว่ามีคนเดียวเพื่อยืนยันไงเ
เออใช่ใช่
เออ
พื่อยืนยันว่ามีเมียคนเดียวนะ
ไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมเชื่อไม่ได้นะฮะ ไอ้พวกนี้ที่อยู่ดีๆยังไม่ถามแล้วบอกเลยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นนะร้านนี้ก็หลายๆคนหุ้นกันประมาณหกคนนะฮะรู้สึกจะมีมิ้นท์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มิ้นท์ชลิตะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านิดหน่อยนะฮะก็หุ้นๆกันมาแล้วก็รักในอาหารญี่ปุ่นด้วยกัน แรกสุดอะไปทานกันตะเวนทานกันแล้วมันเกิดความรู้สึกไงว่าต้องทำอ่ะ
ครับผม ครับผม ก็ไปได้วัตถุดิบมาเสร็จแล้วเราก็เริ่มเอาวัตถุดิบเข้ามาให้เชฟลองปรุงพอปรุงเสร็จเรารังสรรค์ออกมาประมาณร้อยกว่าเมนู
อ่า
ก็เลยคิดว่าเรามีทั้งครัวร้อนครัวเย็นซาซิมิก็เลยคิดว่าลองเปิดดูสาขาแรกที่ราชพฤกษ์
เออ แล้วเป็นไงอ่ะ
เปิดแล้วค่อนข้างได้รับการตอบรับดี
ดีฮะไม่ใช่ค่อนข้างฮะ
โหถล่มมันนั่นน่ะ
ครับผม
ดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะราคามันดีด้วยราคามันค่อนข้างเป็นมิตร
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ราคาค่อนข้างเป็นมิตรก็เลยไปไปมาๆปัจจุบันนี้ก็ห้าสาขาแล้วในกี่ปี
แปดปีครับผม
ในแปด ปีฮะค่อยๆย่างกันอยากให้ดูนิดนึงนะร้านซึ่งคนไทยทำนะ
เปิดมาแปดปี ครับผม
สมมติอยากดูตรงนี้นิดนึงท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ผมชื่นชื่นชมตรงนี้เข้ามานี่อะไร
ครับผม อันนี้ปลาเอ่อคิเมไดครับผม
ท่านผู้ชมครับเขามีคิมเมไดครับ
ครับ
เขามีคิมเมไดนะในร้านซึ่งจริงๆแล้วต้องร้านใหญ่จริงๆนะถึงจะมีได้คิมเมไดมันไม่ใช่หาง่ายนะข้อที่หนึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ข้อที่สองอันนี้น่าตื่นเต้นมากฮะ
ครับ
นี่คือปลา
ปลาอายุครับอายุ
อายุครับ
ครับผม
เขามีอายุจริงๆท่านผู้ชมครับแล้วดูสิฮะมันยังสดขนาดนี้ มันเป็นปลาอายุนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครก็ตามที่รักอาหารทะเลก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่ทั้งหมดตรงนี้ไม่ใช่หมูหมูนะครับ
ครับ
กุ้งนี้ก็ของแท้เลยนะฮะ
ใช่ครับ lobster ครับ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ lobster ปลอมนะฮะ
ยังยังยังเป็นอยู่เลยครับ
นี่นี่นี่ฮะเขา
กระพริบตาอยู่เลยครับ
นี่ฮะยังกระพริบตาอยู่เลยฮะ
แต่อันเนี้ยเหมือนเรซินเลยนะอันเนี้ยมันต้องเอาลองช้อน
อันนี้
โอ้ยอันนี้เขาไม่เอากลับ
เอาช้อน อ๋อเขาไม่เอากลับอ๋อ
อันนี้เขาเขาทิ้งเขาทิ้งเลยเขาทิ้ง
โอ้โห
เป็น
เลย
น่าเสียดาย
อูนิจากฮอกไกโดครับผม
ฮอกไกโดเพราะฉะนั้นผมที่มาบอกตรงนี้ก็คือว่าบางทีถ้าท่านจะทำร้านประเภทนี้อย่างนี้ถ้าท่านไม่แน่จริงนะร้านญี่ปุ่นเนี่ยแล้วไม่ได้วัตถุดิบขนาดนี้
ครับ
ผมพูดตรงๆนะอย่าทำอย่าทำครับมันคนกินเดี๋ยวนี้รู้เยอะ
ครับ
รู้มากแล้วก็รู้จักว่าของดีคือรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายนะครับแต่วันนี้สิ่งที่จะมาสอนเราเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกของเขาเองว่าเขาเห็นคนนู้นคนนี้ทำโรกันหลายๆอย่างเขาก็อยากจะทำโรของเขาเองให้มีชื่อเสียงแบบของเขาบ้างเขาเลยทำชิชิโรจากชิชิ
ครับผม ใช่
Japanese Restaurant ครับ นี่นี่สาขาไหนครับ
อันนี้เป็นสาขาบางนาครับผม
บางนานะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าว่ามีกี่สาขาเมื่อกี้บอกไปแล้วห้าแต่ว่าเรายังไม่รู้นี่คือสาขาบางนา
ครับผม อันนี้พื้นพื้นที่เจ็ดไร่เลยครับ
เจ็ดไร่เลยนะฮะและแต่งอย่างน่ารักมากนะฮะ
ครับผมมีที่จอดรถ มีที่จอดรถห้าสิบคันครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
แต่งอย่างน่ารักมากๆเลยนะครับ
ครับผม
เริ่มจาก
เป็นปลาแซลมอนนะครับส่วนท้องนะครับ
จาก
จากนอร์เวย์
นอร์เวย์ตัวหนึ่งประมาณ
ครับ ประมาณ หกเจ็ด กิโลครับผม
แล่บางๆแบบนี้
ใช่ครับ
แล่บางๆแบบนี้
ครับผม
ค่อยๆแล่อย่างนี้นะครับนี่บางๆขนาดนี้นะครับแล้วก็
ครับผม ก็มา ทำซอสหวานครับผมซอสหวานเป็นน้ำแร่นะครับ
น้ำที่ใช้คือ น้ำแร่จริงๆนะท่านผู้ชมแล้วใช้สาหร่าย
ครับผม คอมบุครับผม
อันนี้แน่นอนต้องมาจากฮอกไกโดนะครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับเขาสั่งของอย่างนี้เลยแล้วก็
แล้วก็โชยุจากนางาซากิครับผม
นี่ดูเห็นไหมมันต้องเลือกนะท่านผู้ชมถ้าโชยุต้องนางาซากิแล้วตามด้วย
ครับผม มิรินก็นางาซากิ
มิรินนางาซากิเหมือนกันนี่ครับใส่ลงไป
ครับผม ครับผมน้ำตาลทราย
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึง
ถูกต้องครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมดูดีๆนี่เขาทำเป็น portion ให้เราดูตัวอย่างนะฮะแล้วก็
ครับ ปลาแห้งครับผม
ครับ นี่ครับใส่ลงไป
แล้วก็มาเคี่ยว
แล้วเคี่ยวต่อประมาณ
หกถึงแปด ชั่วโมงครับผม
มันไม่ใช่ง่ายตรงนี้ไงนี่เราทำตัวอย่างให้ท่านดูว่าจริงๆเราทำคือยังไงแต่มันเคี่ยวทีหกถึงแปดชั่วโมงแล้วต้องเอามากรองอีก
ครับ กรองเพื่อให้ไม่มีกาก
ไม่มีอะไรเหลือเลยให้เหลือแต่น้ำเฉยๆแล้วคราวนี้ทำ
ใช่ครับ ครับผม อันนี้เป็นซอสเมนไตโกะครับผม
เมมายองเนส
กับ ไข่ปลาเมนไทโกะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับผม
ไข่ปลา นี่ครับ
ครับผม
ใช้เมนทาโกะหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วก็ใส่ ผงปาปริก้าเพิ่ม
นิดหน่อย
ความ spicy นิดหน่อยครับ
อ่า
แล้วก็มิรินจากนางาซากิครับ
ครับเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะนะฮะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวตีให้เข้ากัน
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
และคราวนี้
ข้าวเนี่ยมาจากเมืองมิยากิของตอนเหนือของญี่ปุ่นครับผม
ครับผม
แล้วก็มาใส่น้ำส้มอากาสึเป็นน้ำส้มแดง
ครับ
แล้วก็มาตีให้เข้ากัน
เวลาที่จะทำซูชิอะท่านผู้ชมต้องใช้ข้าวอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ต้องตีอย่างนี้เนี่ยต้องตีนั่นเขาเขามีของจริงหมดเลยนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
อันนี้สั่งมาจริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงจะเอามาตีให้เข้ากันได้เชฟนี่ฝึกนานนะกว่าจะตีเป็น
ก็ เขาเขาฝึกมาเป็นปีอยู่แล้วครับ
โอ้ต้องนานฮะไม่งั้นทำไม่ได้ฮะมันมันมันจะไม่อร่อยแล้วก็เอามาพัน
ครับผมครับผม ครับผม ใช่เอาข้าวมาแล้วก็เอาปลาที่แล่ไว้มาพันครับ
แล้ว
แล้วก็
บีบ
top ด้วยซอสเมนไตโกะที่เตรียมไว้
เมื่อกี้ที่เราทำไว้แล้วมา burn อีก
ถูกต้องครับ มา burn ต่อ
โอ้โหท่านผู้ชมครับกว่าจะได้กินนะครับ
เพื่อให้กลิ่นหอมมันออกแล้วก็ให้มันละลายในปากครับผม
ใช่ มันมีมันของมันไง
ใช่ครับ
จะได้มีมันของแซลมอนมันออกมาแล้วก็
ครับผม ครับ มีเกล็ดเทมปุระเพื่อให้เกิด texture
นี่ นี่
นิ่มกับกรอบรวมกันครับผม
ครับแล้วก็เอาซอสหวาน
top ด้วยซอสหวานทางสูตรพิเศษทางร้านครับผม
ข้างบนนี้ นึกว่าจบแล้วไม่จบครับ
มี top ด้วยไข่ปลาโทบิโกะเพิ่มอีกครับ
นี่ครับ
เป็นไข่ปลาบินใช่ครับ
ครับไข่ปลาบินนะท่านผู้ชมนี่ฮะ
ครับผมไม่ได้ใช้ไข่กุ้งครับใช้ไข่ปลาโทบิโกะ
มาเออนี่เขาใช้จริงๆฮะแล้วก็วาง
ใช่ครับ
top ด้วย
อันนี้เป็นความสวยงามครับผม
สวยงามนะฮะและนี่ก็คือชิชิโรครับ
ครับผม
ความตั้งใจเนี่ยสำคัญนะท่านผู้ชมนะฮะแซลมอนนี่เขาเลือกแซลมอนนอร์เวย์
ครับผม
แล้วเขาเลือกขนาดตัวด้วย ห้าถึงหก
หกถึงเจ็ดประมาณนี้ครับครับผมครับผม
ใช่ไหมประมาณนี้นะฮะ หนึ่งตัวต้องประมาณน้ำหนักนี้
ใช่เพื่อจะได้
มันแล้วก็เอาส่วนท้องเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ในเมนูนี้
ครับผม
ใช่ไหมครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเขาเลือกถึงขนาดที่ว่าแซลมอนเขาต้องไม่แช่น้ำแข็ง
ครับผม ไม่ฟีดไม่ฟีดมาครับ
ไม่ freeze มามันไม่อร่อยถ้า freeze มามันจะไม่อร่อย
เป็น เป็นปลาธรรมชาติเป็นๆเลยครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ข้าวญี่ปุ่นตอนเหนือมันอร่อยหมดนะฮะแถวนั้นนะนะเพราะว่าอุณหภูมิมันต่างกันระหว่างกลางวันกับกลางคืนนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็เกรดมันก็จะพรีเมียมมากกว่าแพงกว่าด้วย
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดที่เห็นเป็นผลพวงมาอย่างนี้มันอยู่ในปากคุณอ้อตอนนี้แล้วครับ
ครับผม
<laughs> นี่ครับ
อร่อย
อืม
คือหน้าตาเขานะ หน้าตาเขาแบบ หน้าตาถูกต้องหมดเลยในการเป็นโรลอะครับเพียงแต่ว่าขอบมันจะเป็นแบบแซลมอนแล้วมันมีความนุ่มฉ่ำแล้วไอ้ทีเด็ดเขาคือตัวตัวเทมปุระที่เป็นกรอบๆ
อ่าอ่า อืม
เป็น
ครับมันทำ
อืม
texture
ให้การเคี้ยวมันเปลี่ยน แต่ ความลับเขาอยู่ที่ซอสเมนไทโกะ
อืม
ใช่ครับ
ที่ทำให้รสชาติข้าวกับรสชาติทั้งหมดมันกลมกล่อมขึ้นครับ
ครับคุณโก้ครับ ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมผมถามผมถามพี่อาร์ตนิดนึงเมื่อกี้
ได้เลยครับ
ครับผม
ติดเรื่องข้าวนิดนึงข้าวจากอะไรนะครับจาก
เออเมืองมิยากิครับผม
อ๋อ
มิยากิก็ใกล้ๆกันกับแถวที่ว่าข้าวที่อร่อยที่สุดก็นิกาตะ
ใช่ใช่
นี่ก็ตาม
อยู่ใกล้ๆกันนะฮะแถวนั้นอ่ะอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยทางด้านนี้ซีกเนี้ยข้าวอร่อยหมดเลยฮะเพราะอุณหภูมิมันต่าง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วมันหนาว
หนาว
อ่าผมชอบมากผมชอบมาก
เออเราถามมาก่อนไหมฮะว่ารสเป็นอะไรไม่งั้นเราเอาเขาอีกคำเข้าไป
นั่นนะผมผมผมว่าจริงๆมันมีอยู่กี่ชิ้นนะฮะ
เออหกชิ้นครับจานหนึ่ง
หกชิ้น
คงไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอกครับเพราะไปแล้วไปแล้วสี่นะฮะ
หกชิ้น
สี่คือคุณผู้ชมครับ
สี่
อยากจะบอกว่าทุกความใส่ใจอ่ะคืออย่างหนึ่งหนูบอกเลยว่าร้านนี้ที่เขาได้มาคือได้มาแบบแบบคนญี่ปุ่น คือคนญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรอ่ะเขาใส่ใจทุกรายละเอียด
เออ
แล้วร้านนี้หนูบอกเลยว่าตั้งแต่ดู
อืม
พี อาร์ กระบวนการทำซอสทำทุกอย่าง คือมันใส่ใจแล้ววัตถุดิบมันดีหมด คุณผู้ชมลองไปนะครับแล้วคุณจะรู้ว่า อร่อยมันเป็นยังไงนะครับอาจจะไม่ได้แบบคือของเนี่ยมาจากญี่ปุ่นทุกๆอย่างนะครับแต่ว่ามันจะมีความเป็นกลิ่นอายของของคือ
อืม
ในบ้านในบ้านเราอ่ะอยากให้ไปลองครับเพราะว่าเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีกับพี่อาร์ตครับยินดีกับพี่พีด้วย
ผมกินเหมือนคนกินไม่เป็นนะท่านผู้ชมผมแบกออกแล้วก็กินข้าวผมเพียงแต่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เวลาเราทำซูชิเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถ้าข้าวมันไม่อร่อยสักอย่างอย่าไปทำเลยครับมันไม่มีทางมันไม่มีทางอร่อยแต่เขาทำข้าวเขามันอร่อยเองจริงๆอยู่แล้ว ตัวข้าวนี่ใช่จริงๆฮะมันเป็นความรู้สึก
แล้วแล้วผมว่ามันหอมไอตัวมิรินที่เขาใช้อีกอันหนึ่งอะมิรินแดงอะไรของเขาอะอันนั้น
อือ
อ๋อน้ำส้มแดงครับ
อะ
น้ำส้มครับ
น้ำส้ม
เขาต้องใช้อยู่แล้วฮะ
คือมันหอมแบบ
ทุกคนยังไงก็ต้องใช้เพื่อมาทำตรง
นี่ จาน
พี่
นี้
จาน
อาร์ตครับ
ครับผม
นอกจากอันนี้แล้วหนูเห็นว่าอันนี้มันมีเป็นชิ้นอะไร
อันนั้น
อ๋อ
ดำๆอยู่เนี่ยครับ
คืออะไร
โอเคเราเตรียมเมนูอื่นมาด้วยนะครับอันนั้นคือเนื้อ
อันนั้นอะไรพี่
วากิวออสเตรเลีย
ฮะ
เอาไว้ตายแล้ว
มา มาซูวีสามสิบชั่วโมงนะครับ
ซูวีมันจะต้องนุ่มเลยนะอาจารย์
เป็นเนื้อส่วนซี่โครงใช่ครับ
ละลายติดลิ้นเลย
เอ่อเป็นทีเด็ดของร้านชื่อว่าไดนาไมต์
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
อืม
อืม
ไดนาไมต์ครับเป็นเนื้อ
หุย
คือที่อยากจะพูดนิดเดียวท่านผู้ชมร้านนี้ถ้าเกิดท่านไปเนี่ยสิ่งหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่ามันมีหุ้นเป็นดาราเยอะแยะนะฮะแต่ว่าเป็นเพราะจริงๆมันตั้งใจทำท่านผู้ชมเชื่อไหมทั้งหมดที่เราเห็นกระบวนการทำทั้งหมดแล้วก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกชิ้นเท่าไหร่
ลองชิมดูครับ จานปั้น เออสามร้อยเจ็ดสิบบาทเองครับ
ท่านผู้ชมครับนี่มันสามร้อยเจ็ดสิบบาทราคานี้มันจับต้องได้จริงๆไง
อืม
ถ้าเกิดว่ากินอาหารญี่ปุ่นจริงๆในภัตตาคารญี่ปุ่นจริงๆอันนี้ไม่ใช่สามร้อยเจ็ดสิบแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
มันเกินไปกว่านั้นอีกเท่าตัวอย่างน้อยๆแต่
ครับผม
ใช่
ร้านนี้เขาทำได้ จึงอยากให้ท่านไปลองกันนะครับชิชิของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็อย่างอื่นอีกไม่ต้อง
โ
นี่
ถาม
ห
ข้าว
ทุกอย่างนี่อะไรฮะ
ข้าวองข้าวอบ
ข้าวอบปลาซาบะครับผม
อืม
ก็ยังมีไข่ไข่ปลาทุเอ่อโทบิโกะให้ด้วยครับ
โอ้โหแล้วยังมีแบบหม้อไฟเขาอีกนะ
อ่าเป็น
ผมบอกแล้วเขามีเยอะแยะเต็มไปหมดนะไอ้นี่สำคัญมากเลยฮะ
นาเบะบีฟครับ
อันนี้อร่อยอะไรไม่รู้
อะไรครับ
อ่าเป็นชาของทางร้านเองครับ
เนี่ยผมชอบใจตรงนี้ท่านผู้ชม
สั่งทำเอง
คิดขนาดจนคิดว่าเอาช้างตัวเองสั่งครับเป็นไงฮะ
อร่อยมาก
นั่นไงฮะ
คือมันไม่ได้หวานมันแบบหอมๆอ่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประพลทีขอขอบคุณร้านชิชิ Japanese Restaurant ขอบคุณทีมทั้งหมดหวัดดีด้วยครับคนเสื้อขาวที่นั่งตรงกลางใครอย่าไปยุ่งนะครับ
ครับ
ครับผมนั่นแหละครับภรรยาคนเดียวของเขานะฮะคนเดียวด้วยนะฮะคนเดียว
อุ้ยคุณอย่าไปเน้นคำนี้เลยครับภรรยาคนเดียว
คนเดียวด้วยนะฮะคนเดียว อย่าพลาดนะครับผมฝากไว้เลยชิชิ Japanese Restaurant ราคาอาหารญี่ปุ่นที่คุณจับต้องได้และความตั้งใจแบบนี้
ฮะ
คุณจงพยายามทำนี้ไปเรื่อยๆนะข้างหลังไอ้เชฟตัวข้างหลังทั้งหลายนี่นี่สำคัญมากนะ
ตัวเสื้อขาวตัวเสื้อขาว
ครับ
เพราะคุณรู้ไหมว่าคุณยิ่งทำเท่าไหร่ก็ตามคุณจะยิ่งเก่งขึ้น แล้วยิ่งคุณตั้งใจเท่าไหร่ก็ตามนะคุณเชื่อไหม ในญี่ปุ่นจริงๆแล้วคนที่มีค่าที่สุดเลยในร้านนะ คือเชฟนะครับ พวกคุณจำไว้เลยนะครับจำไว้เลยแล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ตัวเลยว่าเวลามันมีค่ามันมีศักดิ์ศรีขนาดไหนยังไงมันจะ ยึดผมไปเนี่ยนะฮะเชฟแต่ละคนนะ
อ๋อเขาเขายืดเหรอครับ
ผม เขายืดเขามองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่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 
อาพูดอย่างนี้ไม่ถูก
ทำไมฮะ
อาจจะคิดว่าเชฟเหล่านี้มีค่า คุณผู้ชมเชฟครับฟังหนูไว้หนูก็มีค่า
ค่าอะไร
ค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถค่าเทอมหลานค่าน้ำค่าไฟเต็มหมด
ลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่ฝากไว้ด้วย Shichi Japanese Restaurant ห้าสาขา
โห ดีอ่ะ
ครับผม
อย่าพลาดเด็ดขาดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ